มีพี่ชายมาช่วยนะคะแบบ จะเห็นฝนขึ้นต้นไม้เองแกบอกโอ้อย่าเลยนะคะ แบบแกน่ารักมากนะคะนี่ได้มาแล้วนะคะบักเบน มันใหญ่แล้วตัวละอ้าย นี่ล่องทั้งใดบัด วานวานบอกแม่แล้วว่าแม่หนูสิฟันมันเด้อเพราะว่ามันสอยบ่ได้เลย มีพี่ชายมาช่วยค่ะตอนแรกฝนจะขึ้นเองนะคะแกบอกว่าอย่าเลย <laughs> น่ารักมากๆค่ะ บักเบนค่ะตะขบควายนะคะผลไม้ ป่านะคะ กิโลละ200 บาทนะคะ เป็น เบอร์รี่เมืองไทยใช่ ไทยบ้านคุณจ้างไงบักเบน มันที่ร่องทั้งเจ้าอยู่บ่ละไอ้
เดี๋ยวหาไม้จะกอเอา
ก็จังใดบ่ มันสิบ่ฉีกบ่ ดันมันบ่
โอ้ยต้น
เหนียวบ่
ไม่เนื้อแข็ง
ไม่เนื้อแข็งบ่ บักเบนค่ะ ฟันต้นบักเบนกันสอยบ่ได้ฟันลงมาเอาบ่ยาก บอกแม่เพื่อเลยล่ะสิฟัน <laughs> ในเมื่อมันสอยไม่ได้เราก็ต้องฟันมันลงมากินนะคะถ้าเราอยากจะกิน นี่คือฝนล่ะ <laughs> อะไรที่มันเก็บไม่ได้ฟันลงเลยนะคะแซ่บ บอกเลยแซ่บ อร่อย เก็บยากใช่ไหมฟันลงมาเก็บเลย เป็นตะล่องทางไหนล่ะ
เดี๋ยวเสียวไม่
บ่ ไปหาใหม่ก่อน
เดี๋ยวค่อยลง